สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่องฟังข่าวเล่าบอลกันนะครับ โอกาสทอง ฮาลันด์เผยซบแมนซิตี้เพราะอยากร่วมงานกับเป๊ป เออร์ลิง บราฮาลันด์ได้เปิดอกไว้ว่าหนึ่งในสาเหตุหลักที่ตัดสินใจย้ายมาเล่นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเพราะตนอยากร่วมงานกับโจเซฟ กวาร์ดิโอลาโดยเขามองว่ากวาร์ดิโอลาเป็นกุนซือที่มีความพิเศษสุดๆ เออร์ลิง บราฮาลันด์กองหน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าการที่จะได้ร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตนเลือกมาอยู่กับเรือใบสีฟ้า สมัยที่ยังอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดาวเตะชาวนอร์เวย์ตกเป็นข่าวกับหลายทีมทั่วยุโรปจากการที่เขาทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหัวหอกรุ่นใหม่ที่เก่งที่สุดก่อนที่สุดท้ายเขาจะเลือกซบตักแมนเชสเตอร์ซิตี้และฮาแลนด์ได้เผยว่าเป๊ปไม่จำเป็นต้องสาธยายความยอดเยี่ยมของสโมสรเพื่อซื้อใจผม เขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นแม้แต่นิดเดียวเพราะเขาถือว่าเป๊ปเป็นเทรนเนอร์ที่มีความพิเศษมากๆและนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผมเราต่างก็รู้ดีว่าเขาทำอะไรให้กับสโมสรที่เขาได้รับงานด้วยได้บ้างแต่เขายังทำหลายอย่างให้กับลูกทีมของเขาและให้กับวงการฟุตบอลโดยรวมด้วยซึ่งผมเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนั้นผมคิดว่าเราสามารถที่จะทำงานร่วมกันแบบสนุกมากๆได้เอาล่ะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟังข่าวเล่าบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ